มาวันนี้เราวันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบกัน มาโอเคเราเริ่มมานะ
แป๊บนึงดิ
ผมเป็นตาแรกอะ เรานับมานะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ
ห้ามมองดิ
เฮ้ยผมทองมาเล่น
เอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่
ไอ้ผมทองมาเล่นด้วยเว้ย ไม่เห็นเรามันเป็นตัวใครตัวมัน
สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบเริ่ม
ไม่เป็นตัวการ์ตูน ไม่เห็นหรอก
เริ่มมาอ้าว
ไอ้ผมทองอะเสื้อไอ้เหี้ย พวกนี้มันไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยิน
แล้วมันคือเพื่อนเราอะมันคืออะไร
มันอยากเล่นด้วยเว้ยแต่มันไม่รู้ว่าเล่นอะไร
เฮ้ย อยู่นิ่งดิ เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วผมตรง เจอแล้ว
เลย
นายนายวิ่งหนีไปไหนแล้ววะ
ไอ้น้ำนี่ไฟอยู่ตรงนี้
เฮ้ยผมทอง เฮ้ยเจอน้ำแล้ว เรียบร้อยผมทองแตก
พ่ออยู่บ้านเหรอ
อยู่ครับ ก็รู้ไปยังนะเมื่อกี้เจอไอ้น้ำแล้ว เฮ้ยเจอแล้วฮันแน่ ฮันแน่ ฮันแน่ฮันแน่ ฮันแน่ ฮันแน่น้ำแตกเหลือแค่นายคนเดียวนายคนเดียว
ช่วยตามหา
เออ นายนายช่วยตามหา
ยิงเลยนะถ้าก็เจอ
เออยิงเลย เจอปุ๊บยิงเลย ถ้าถ้าไม่ตายก็ตาม แต่ถ้าเอ้ยโอ้น้ำวะ
ห้าอะไร
ห้านายอ๋อไม่ใช่นี่วะ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ว่าแก๊กเลย ตัวแค่นี้ตัวดำๆเล็กๆ ไม่น่าเลย
นายอยู่นิ่งดิ โอ้ยเจอหายแล้วเจอหายแล้วเจอหายแล้ว น้ำเจอน้ำเจอหายแล้วน้ำเจอหายแล้ว
งั้นนับเลยนะ
แต่เมื่อวานเนี่ย
เดี๋ยวคอยเดี๋ยวคอยเจอหายแล้วยังยังไม่ยังไม่ได้ยิง
นางเลิกให้ใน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 
เมื่อกี้เห็นอยู่
ในนู้นล่ะ
อยู่นะไปไหนเหรอวะ
ไก่อ่ะ
ยิงเลย
ไม่ใช่ไม่มีว่าหัวอะไรเข้าไปในนู้นเนี่ย
ตรงไหนวะ
เออ ไปมีวิ่งเร็วจัง นี่ไงนี่ไงอ่ะวิ่งเลย
ยังไม่ได้ไอ้ไปแล้วเดี๋ยวไอ้นี่ไปแล้ว
นี่แน่ นี่ นี่แน่ตายเย้ จบแล้วน้ำจะยิง โอ้ย โอเคตาแรกน้ำเป็นนะปะ
ว้ายทำไมเป็นทางตา
ฮะ เร็ว
แอบไงแล้ววะ
แอบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม
ไอ้น้ำแอบดู
สามสามสามสี่สามห้า
ไอ้น้ำมันรู้อะไรตรงไหนอ่ะ
สามสามหกสามสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่
โอ้มันเห็นมึงแล้ว
สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ
ก็ไม่ยิงได้อะ น้ำไอ้นั่นถ้าถ้าถ้าใครต่อยหัวน้ำตาน้ำมันจะเป็นไหมโอเคปะ อ่ะเรียบร้อย
ไอ้น้ำใช่ไหมไอ้น้ำมันรู้
ทำไมก็ได้อะเอาใหม่ก็ได้
เอาใหม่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 
ไอ้น้ำมันรู้ว่า เอาไปนะ ถ้านับต้องน้ำเดี๋ยวเราเขาเขาพูดพอเริ่มก็เริ่มเลย
โอเค
ไม่ต้องนานนะไม่ต้องนาน
เริ่ม เอ้ยเริ่มเริ่มละ
เออ
เอบเลยโคตรจะเนียนแน่นอน
เริ่มเลย
ยังไงนักวิ่งเราไม่ได้อยู่แล้ว
เฮ้ยพ่อพอยังอยู่เลยแต่มันไปไหนไม่รู้
ไอ้นะ
เฮ้ยโฟกเราโฟกเราอะเราต้องยิงโฟกให้ตายก่อนเพราะว่าเราเห็นชื่อโฟก
แต่มันมีคนดูแล้วนะ
ช่างมัน หรอ
เออเนี่ย
ไหนอะ
ตอนแรกตอนแรกตอนแรกขึ้นไปค่ะตอนแรกขึ้นไปทาง
อ๋อมึงยิงกูนี่เอง เร็ว ยิง มึงยิงหัวมึงนะ เฮ้ยน้ำไม่ต้องไม่น้ำไม่ต้องก็ได้นะไม่ต้องไม่ต้อง
แอนยิง
เออเดี๋ยวยิงหัวเองมึงกับปั๊มยากัน
เฮ้ยแต่ว่ามีคนดูเราอยู่นะ
น้ำไม่ต้องเดี๋ยวยิงหัวน้ำเอง ปั๊มยาก็ไม่ได้ไปแล้วไม่รู้ โอเคเริ่มเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวแอบที่เดิมดีกว่า
ไอ้คนพอยังอยู่เลยนะเว้ย
แอบที่เดิมก่อนดีกว่า แอบที่เดิมดีกว่ายังไงนะยิงเราไม่ได้แล้วเรามีไอวอลสามารถสามารถใช้ไอวอลกับระเบิดเป็นตัวช่วยได้นะแล้วก็แฟลชด้วยทำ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 ให้หน้าจอน้ำขาว
มานะ โห ไม่มีอะไรสักอย่าง
<laughs> เพราะมีไอวอลระเบิดแค่แหละ
เอายังเอายังเอายัง
ไปเลย
เอาเลย
เดี๋ยวเขายิงเป็ดก่อน
แอบเดี๋ยว ไอ้ วิ่งเจอน้ำเร็ว ไปละ ไอ้น้ำมาแล้ว ท่านผู้ชมเข้าเอาไงดี นั่นก็คือน้ำไฟผมแล้วเขายิงผมไม่ได้ครับตอนนี้ นาย ระวังนายนะอยู่นั้นนะ
ใครอะ มันไม่ได้วะ เฮ้ยระเบิดตาย
เรียบร้อยน้ำเป็นไหม น้ำเป็นไหมเลยโดนระเบิดตาย น้ำเป็นไหมเลย
ไม่หัวทองนี่ไงหัวทองอยู่ตรงนี้ นี่ไง
ไหน
เร็วแอบดิแอบเร็ว
ทำเลย แล้วคนหนึ่งใครอะเรามีแค่สามคนไหม เรียบร้อยน้ำ น้ำเป็นไหมเลย
แอบยัง
ไอ้น้ำเป็นอีกแยะ
เออ ผมเป็นระเบิดไปน้ำน้ำหมดระเบิดแล้วระเบิดพอดีเลย
กระโดดไม่ขึ้น กระโดดไม่ขึ้น
มึงก็น้องเป็นคนเนี้ย
เอายัง
ไม่ใช่ ก็น้ำมันหลบไม่ทันเอง
ก็ไม่ทันอะไรกระโดดไม่ขึ้น
แล้วตอนคนนี้ก็ตายคู่เลย
เอาอย่างเนี้ยเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
อ่ะมันอยู่ไหนบอกมาก็ว่ามันอยู่ไหน อยู่อยู่ไอ้ตรงที่ที่ทำบักอะ
อ๋อเออตรงที่ลำบัก
มาเริ่ม รู้เลยพร้อมเลย
ฮะ ก็รู้รู้ไปดิ เดี๋ยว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 ระเบิดอัดตายเหมือนแต่ก่อนแน่
ไอ้อย่างเงี้ย
ไอ้น้ำเป็นไหม
ห้ามห้ามใช้ปืน
อ้าวไม่บอกอ่ะ
ใช้ได้แค่ระเบิดกับหมัด
ไอ้ก็ไม่บอกล่ะ
ไว้ไว้หาแล้วนะ
ฟาวฟาวตามเมื่อกี้เอาไม่เอาไม่
ก็เจาะไปแล้วก็เจาะแค่น้อยเดียวแน่เจาะเจาะ
อู้ห้ามใช้ปืน
แอบก่อน
แล้วเข้าใจว่าแล้วก็เอาประตูเข้าเข้าไปแล้วก็
อู้ นายขี้โกงอ่ะใช้
ก็ไม่
ใส่ตัว
ปืน
เข้าใจอ่ะเออ
หั่นหั่นเข้า
ใช้ได้แค่ระเบิดกับแฟดอะถ้าเราเป็นระเบิดโดนน้ำตายพอดีอะ
เอายังเนี้ยเร็ว
น้ำต้องเป็นไหม
เอายัง
เอาเลย
เอาพกไปได้ก่อนเข้าผมยากมาก
วิเพียงใครมาด้วย เฮ้ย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 
เอาผมไม่ได้ก็เลย
อะดิเมียวออะช่วยได้อะเอาไงอะ
ก็จะยิงไอ้วอลให้มันเลย
ยิงไปดิ
โอ้ยตบอยู่เนี่ย
เออ เฮ้ยมีคนดูน้ำสองคนนะไม่ดูอ่ะ
มันบั๊ก
มีหนึ่งคน
มันบั๊กไม่ใช่เหรอโฟ
อย่าไปแกล้งมัน
โอ้ยโอ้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  ลงเร็วลงเร็ว
ยิงมันยิงมัน
ลงเร็ว
มันได้ปิด แล้ววันนั้นแป้งน้ำมาแป้งไงใส่ต้อยมานะ
เปิดมาแล้ว ต่อยมันนะเออ
แล้วมันมีปืนแล้วก็ตาย
อุ้ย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 น้ำเข้าหัว
บ้าบอ
นายน้ำมาแล้วนะ
เห็นแล้วด้วย
นาย
เห็นพี่ไอ้แล้วด้วย
เรียบร้อย อุ้ยไอ้น้ำ มาดิ มาเรียบร้อยน้ำเป็นไฟเกียว เดินมาเลยนะ
น้องเป็นน้องให้น้องเป็นอยู่คนเดียว มึงก็คนก็ลงมาคนเดียว
โอเคตางั้นก็ตานี้ไม่มีการมีการใช้หมัดกันเลยนะ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวตาหน้าค่อยใช้นะโอ้ยยัง
เอายัง
ยังไม่ได้แอบเลย บอกแล้วเอาเรายากหน่อยนะเพราะเราต่อยเก่ง
เอายัง
แอบ
เอาให้งงก็ไม่ได้ยินเสียงเรารู้
หนึ่ง
แล้วให้งงๆก็จะ
นายนายนายไม่ต้องนายวิ่งวิ่งวิ่งไปเลยนาย วิ่งไปเลย วิ่งไปเลยนาย ให้มันปั่นป่วนกัน แล้วก็ค่อยหยุด เอาเลย ไหนโมบดิ โมบดิเฮ้ย
ไปก่อนเปลี่ยนที่ก่อน
โมบดิ
เดี๋ยวเปลี่ยนที่ที่เออ
เออ ระวังโดนยิงหัวแตกนะ นาเวลาขึ้นมารีบวิ่งเลยนะ ไอ้น้ำมาแล้วไอ้น้ำมาแล้ว
กูหนีก่อนนะ
ไม่เห็นใครเลย ไม่ได้กันนะ อ้าไอ้คนแรกแล้ว
<laughs> เรียบร้อยนะไอ้ตายไปแล้ว กูเจอไอ้น้ำวะไอ้น้ำไปไหนอะ
จะไอ้กระโดดมาจากตรงไหน
นาย เอ้า
ใครตามมาวะ
อีกหนึ่งอีกอีกหนึ่งนาทีเขาเขาไอออกเขาไอออกอะนะ
เฮ้ย
น้ำที่ไหนวะ
ใครออก
หนึ่งนาทีเขาเขาไอออกแล้ว
ฮะ
อีกหนึ่งนาทีเขาเขาไอออกเกมแล้วเพราะเราอยู่นานเกิน ยังไงน้ำ
จะดึงเลยอะ
สะกิดน้ำดีกว่า
รู้ได้ไงอีกหนึ่งทีถอยออก
ตรงนายดูข้างบนดิ
เนี่ยดูตัวเลขทำไม
ไม่
<laughs> ระเบิด มาดิครับ
ไม่ได้ก็ออกไปแล้วก็เข้าใหม่ไง
แล้วคนก็เดือดขึ้น
เหรอ
แล้ว
อ้าวเอาวิ่งไปไหนอะน้ำ มาดิครับมาเด้มาเด้มาเด้มาดิครับก็มาดิ <laughs> มาดิไอ้หนังเอ้ยเอา เอาเป็นใหม่
ไปเกมออกดิ
โอเคอ๋อโอเคทีนี้มีอะไรเราเล่นครับจบละ